น้องยายไหมครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่เราต้อนรับเดือนแห่งความรักเนาะ
ใช
ใช่ไหมคะ
เออ
่
แต่แขกรับเชิญของใหม่นะคะ วันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่า ก็เป็นคนที่มีความรักมามอบให้ทุกคนเหมือนกันนะคะ
นี
เพราะว่าเป็นคุ
่
อืม
ณแม่เลี้ยงเดี่ยวสายสตรองที่พร้อมถ่ายทอด เธอทั้งสวยทั้งแซ่บทั้งเก่ง
ครับ
ล่าสุดดิฉันไป จุนจ้านเรื่องชีวิตเขามาใน Facebook เขาโอ้โห
เออ เป็นยังไง
ชีวิตดีมากแต่เชื่อไหมเดี๋ยวจะให้ดูว่าชีวิตเขาว่าดียังไงนะคุณผู้ชมค่ะแต่จะบอกเลยว่าที่เห็นชีวิตดีแบบนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยผ่านจุดที่ตัวเองคิดจะฆ่าตัวตายมาแล้ว
อืม ค่ะ
ถ้าวันนั้นแขกรับเชิญของใหม่ฆ่าตัวตายมา วันนี้นะไม่มีคนที่จะมาเล่าเรื่องราวว่าชีวิตน่าอิจฉาขนาดไหน และไม่มีคนที่จะมาถ่ายทอดว่าธุรกิจออนไลน์นะเขาทำยังไง เพราะคนนี้ได้ เป็นครูสอนออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
คนที่ใหม่พูดถึงนี้เคยมารายการเราแล้วนั่นเองนะคะมามีส้มโอนะคะ หรือว่าคุณอภิรวัฒน์อภิพัฒนพรนั่นเองค่ะ
ได้เลยครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอเปิดด้วยการเมาส์เรื่องชีวิตของมามีก่อนได้ไหม
ได้เลยได้เลยค่ะ
โอ้โหมามีใหม่ไปเห็นใน Facebook ของมีมา
ค่ะ
ล่าสุดซื้อบ้าน
ค่ะ
ซื้อแล้วใช่ไหมมี
ก็ไปจองแล้วค่ะเรียบร้อยละ
เท่าไหร่
หลังนั้นใช่ไหม
ใช่
33นะ
ใช่
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
เป็นไง
33 ล้าน
ฮ
33 ล้า
ค่
ะ
น
ะ ทำออนไลน์มา
ยังไม่รวมตกแต่งใช่ไหมคะราคานี้
ยังไม่รวมยัง
ราคานี้รวมตกแต่งแล้วค่ะ ราคาบ้านนะ
โอ้โห
อ๋อ
25 ล้าน
โอ้โห
แล้วก็33เนี่ยคือตกแต่ง
นี่คือทำออนไลน์มา2 ปีกว่าๆใช่ไหมมี
2ปี 9 เดือนค่ะ dropship นะ
เดี๋ยว
ตัวระบบ dropship fulfillment เนี่ยทำมา 2 ปี 9 เดือน
อ๋อ
ประสบการณ์ในการทำออนไลน์จริงๆเนี่ยค่ะ 5 ปี
อืม
ใช
อืม
อ๋อคือ่ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ทำออนไลน์นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่
อยู่ระบบสต็อกใช่ค่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปเหมือนที่เราเข้ามาขายของกันนั่นแหละ ใช่ค่ะ หลายๆคนเนี่ยจะเข้าใจออนไลน์ว่าอุ้ยมัน คือออนไลน์สมัยเก่ากับออนไลน์สมัยใหม่เนี่ยค่ะมันต่างกันตรงที่ว่ามันมีระบบเข้ามา support รองรับ
อืม
คือสมัยก่อนเราจะทำสต็อกใช่ไหมเราก็ต้องมีเงินก้อนหนึ่งก่อนขายออนไลน์ค่ะ ไปซื้อสินค้า
อืม
อืม
มาอยู่ที่ตัวแล้วค่อยขาย
อืม อืม
อันนี้คือระบบสมัยก่อนนะคะ แต่ปัจจุบันนี้มันมี dropship fulfillment ใช่ไหมคะ มันก็เป็นระบบของการที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้า บริษัทเขาจะมี warehouse
อืม
มี คลังสินค้าให้เราเลย เราทำหน้าที่อย่างเดียวก็คือไปทำการขาย ตัวระบบนี้แหละที่เปลี่ยนทำให้เกิดเป็นครูส้มโอส่งออก AEC จริง
อื
อื้อฮือ
ๆใช่ค่ะแต่โอ้โหกว่าจะมามีวันนี้ก็พี่ใหญ่
มค่ะ
<laughs> เหมือนที่บอกเลยค่ะว่าชีวิตมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะกว่าจะ
อืม
มีวันที่สดใสขนาดนี้ก็ผ่านมรสุมมาก่อนเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
วันนี้ก็
ก่อนอื่นขึ้นเบอร์นี้เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเบอร์ก่อน
ได้เลยได้เลยค่ะ
หลายคนบางคนอ่ะกว่าจะ add อ่ะไม่เข้าใจนะมันมีหลายคนมากนะคะที่อาจจะแบบเหมือนเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลุงป้าน้าอาบางคนอาจจะงงนิดนึงในการ add เห็น QR code ที่ขึ้นไหมคุณผู้ชมคะสแกนได้เลยนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือเปิดแล้วก็สแกนนะคะหรือว่า add ไลน์ได้เลยค่ะ @aec97 นั่นเองนะคะ AEC ที่มาพร้อมกับฉายาของมี
ค่ะ
คือเดิมทีครั้งที่เราคุยก็รู้อยู่แล้วว่าหม่ามีส้มโอเนี่ยคือทำตลาด AEC ด้วย
ค่ะใช่ค่ะทำ
อืม
แต่ตอนนี้สมญานามเต็มๆฉายาเขาก็คือครูส้มโอส่งออก
ส่งออก
AEC นะ
ค่ะ
ส่งออกนี่คือส่งออกอะไรคะ
ส่งออก supplement เนี่ยแหละค่ะเป็นสินค้าอาหารเสริมค่ะเป็น
อืม
อืม
food supplement product line มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น product ที่ถูก forecast ตลาดมาละว่าเอ้ยมันเป็น demand แท้ๆ มันเกิด repeat order ได้ แล้วก็เป็นสินค้าที่ตลาดต้องการ เราก็สามารถทำ export ได้ด้วย คือส่งออกไปเนี่ย แล้วก็มันจะมีลูกค้าที่ repeat order กลับมาค่ะอันนี้เป็น
อืม
point สำคัญนะที่พวกเราทุกๆคนที่จะขายออนไลน์เนี่ยต้องรู้เรื่องนี้
ค่ะ
เพราะว่าสินค้าบนโลกออนไลน์ค่ะ ทุกคนค่ะมันมีตั้งแต่สินค้าทำเงิน
อืม
แล้วก็สินค้าที่ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงเนาะมันมีทั้งกระแสแล้วก็เกษียณดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกสินค้าดีๆก่อนที่จะขาย จริงๆเนี่ยครูจัดคอร์สการเรียนรู้ขึ้นมาเนี่ยค่ะก็เพื่อที่จะแบ่งปันเรื่องนี้แหละให้กับกลุ่มคนที่อยากจะเริ่มต้นขายของออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะ 1 เลือกสินค้าเป็น
ค่ะ
เนาะ2รู้ช่องทางการขาย 3 สามารถสร้าง
อืม
leverage กับมันได้ เพราะว่าสินค้าที่ดีต้องสร้าง
อืม
repeat ได้ด้วย แล้วก็สร้างการต้องบอกว่าขยายตัวเองอะค่ะให้เกิดความมั่นคงได้ด้วย ไม่มีใครอยากขายของแล้วเหนื่อยใช่ไหม
ใช่
เราอยากขายแล้วเรากำไรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะอดีตเคยอยากฆ่าตัวตายคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยวันนี้มาพูดแบบ
<laughs>
ในสิ่งที่แบบเฮ้ยไม่ได้ขายแค่เฉพาะในประเทศไทยนะส่งออก
ผ่านมาแล้วไง เออเออ
AEC ด้วย
มาเล่าเรื่องอดีตไหมเออมาเล่าเรื่องอดีตกันหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่า
ถ้าวันนั้น ฮะ ดีพี่
ได้เลยวัน
ทำไมอะ
นี้ให้ถามมาเลย
เออ
ถ้าวันนั้นมีฆ่าตัวตายขึ้นมาล่ะ
ค่ะ
วันนี้ถ้าแบบถ้าวันนั้นเราตัดสินใจฆ่าตัวตายแล้ววันนี้เราจะไปบอกอะไรกับคนวันนั้นในอดีต
โอ้ย จริงๆ ถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันนี้นะพี่ยายใหม่
หรอ
เพราะถ้าไม่เคยผ่านชีวิตที่ยากลำบากเลย มันไม่น่าจะเป็นคนที่อดทนแล้วก็แข็งแรงขนาดนี้ค่ะ ต้องขอบคุณทุกประสบการณ์ที่มันทำให้เราลุกขึ้นมาสู้เนาะจริงๆครูเกิดมาจากคนที่ไม่มีต้นทุนนะคะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นชาวนาและการทำนานะคะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็นอกจากหน้านาเนี่ยก็จะรับจ้างตัดอ้อย
อืม
ก็เกิดมาจากครอบครัวที่แบบเป็นเด็กต่างจังหวัดเลย เป็นคนอีสาน <laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนอีสานนะคะ อยู่ร้อยเอ็ด ทีนี้เนี่ยจับพลัดจับผลูเราได้เข้ามาเรียนในกรุงเทพ ก็เลยมาเจอกับอดีตสามี
ค่ะ
เนาะ แล้วก็ เราก็ด้วยวัยวุฒิเราน้อยอะค่ะเราก็ไม่สามารถที่จะแบบ
อืม
คือเราประสบการณ์น้อยมากๆ มันเลยทำให้เราตัดสินใจอะไรเร็วเกินไป
อืม
นะคะ พอเด็กกับเด็กอยู่ด้วยกันอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็เลยต้องครอบครัวแตก
อืม อืม
ก็ได้สมบัติติดตัวมา2ชิ้นก็คือลูก ทีนี้แหละจุดเปลี่ยนจริงๆ คือวันที่เราต้องเป็นแม่ เพราะว่าไอตอนที่ต้องเป็นแม่คนเนี่ย เราไม่สามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้ ตอนนั้นอายุ 22 ปี ปัจจุบันครู 28 นะคะ
อืม
ตอนนั้นอายุ 22 ลูก 2 เนาะ แล้วก็อยู่ในท้องคนหนึ่งทีเนี้ยโจทย์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตมันคือการที่เราจะต้องออกไปทำงานหาเงิน
ค่ะ
แต่มันออกไม่ได้เข้าใจไหมคะมันข้อจำกัดมันคือเราหนึ่งวุฒิการศึกษาไม่สูง
อืม
อืม
ประสบการณ์ไม่มีอายุก็น้อยมีลูกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยต้องหา ช่องทางการทำเงินเนี่ยมารองรับ ทีนี้เราก็เลยมองเข้าไปเห็นออนไลน์ เพราะว่ามันไม่เราไม่ได้เลือกนะพี่หมายแต่มันเป็นทางรอดอะค่ะตอนนั้นมันเป็นทางเดียวที่สามารถหาเงินได้ก็เลยไปขายของออนไลน์ไอตอนไปขายเนี่ยก็ไม่ได้ขายเป็นอีกนะ เพราะว่าเราไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อน ก็มีมือถือเครื่องนึงนี่แหละกับอินเทอร์เน็ต แล้วก็เขาก็บอกว่าเออมันขายของออนไลน์เนาะมันไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องเอาวุฒิการศึกษาไปสมัครอะเราก็เลยทำได้ทางเดียว
อืม
ทีนี้ค่ะทำไปทำมา ขายตอนแรก ๆ ก็กำไรวันละ100-200นะ ยังไม่ได้เยอะค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ร่ำรวยกับมันนะ แต่ว่าจนมาเจอ dropship fulfillment เหมือนที่บอกอะค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนเลยจริง ๆ ก็คือวันที่ชีวิตมันได้มาเจอกับเครื่องมือขนาดใหญ่ ต้องบอกว่าคนที่ใช่กับเครื่องมือที่ใช่ เท่ากับผลลัพธ์ที่ใช่
อืม
วันนี้ค่ะ เราทุกคนมีความตั้งใจเดียวกันนะ คืออยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่มีใครอยากทำเล่นๆ เสียเวลาชีวิตถูกต้องไหมคะ
อืม
ค่ะ
ดังนั้นเหมือนกันครูมาเจอเครื่องมือนี้ก็เลยจับ พอจับปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าอ๋อเราไม่จำเป็นต้องมีเงินมากก็ได้ต้องมีทุน
อืม
อืม
มากก็ได้ คนจะขายของออนไลน์หลายคนจะกังวลเรื่องนี้ค่ะว่า พี่อ่ะไม่มีทุนจะไปสต็อกสินค้าพี่จะขายได้ไหม
นั่นน่ะสิ
อืม
หรือไม่พี่ยังไม่มีความรู้มากอ่ะถ้าจะให้พี่ไปซื้อของมาสต็อกก่อนพี่จะขายออกเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ dropship fulfillment มันเลยมาช่วยเขาเรียกว่าจัดการความเสี่ยงตรงนี้แทนเรานะคะ แล้วเราก็จะมีเนี่ยระบบการจัดการแบบนี้ที่ดีมากๆ การสต็อกสินค้าให้ดูแลสินค้าให้ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งเอง แล้วก็มีพรีเซนเตอร์ชื่อดังแบบนี้ คอยถือสินค้าให้กับเรา พอเราเข้ามาขายของออนไลน์ใหม่ๆใช่ไหมคะทุกคนเราไม่มีbranding
ค่ะ
คนจะซื้อของกับเราไม่หลายคนไม่รู้จักเรา
อืม
ใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องมีพรีเซนเตอร์มีการตลาดนำอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องบอกว่า infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานของความสำเร็จเนี่ยมันเอื้อเราหมดแล้ว
อืม
ทีนี้แหละก็เลยทำให้เราสามารถเอาความตั้งใจของเราเนี่ยไปบวกกับสินค้าดีๆที่มันสามารถส่งออกได้
อืม
ต้องบอกว่าสินค้าดีที่ส่งออกได้ด้วยนะคะ ก็เลยเกิดเป็นครูส้มโอส่งออก AEC
อืม
ทีนี้จุดเลยที่มันทำให้ครูเนี่ยต้องทำได้มีโอกาสมาทำคอร์สแล้วกันเนาะแบ่งปัน education บนโลกออนไลน์นะคะ ก็คือช่วงโควิด
อืม
โควิดเนี่ยมันเข้ามามันทำให้เขาเรียกว่า ไอ้คลื่นลูกใหญ่อันเนี้ยมันมาสาดทำให้ทุกอย่างมันกลับเป็นระนาบเดียวกันหมดเลย
อืม
คือมันทำให้ทุกๆอุตสาหกรรมนะกระทบหมดนะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วทีเนี้ยคือกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มนักเรียนที่เข้ามาเรียนด้วยเนี่ยค่ะ
อืม
หลายคนเป็นเจ้าของกิจการ
อืม
แล้วก็ไปต่อไม่ได้ เปิดร้านไม่ได้
อืม
อืม
กิจการต้องปิดตัวลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องเข้ามาเรียนออนไลน์นะคะ เพื่อหาช่องทางเสริมในการกระจายสินค้า
อืม
ทีนี้แหละเราก็เลยมองไปเห็นตัวเองเหมือนในวันที่เพิ่งเริ่มต้นค่ะพี่ไหมคะไอเรากว่าจะเริ่มมามีวันนี้เนี่ยไม่ง่ายนะ
อืม
แต่ถ้าคนที่เจอสถานการณ์แบบเนี้ย แล้วเขาเหมือนเราวันนั้นน่ะ แล้วถ้าไปคิดสั้นเหมือนเราอ่ะ
อา
อืม
อืม
ใช่ไหมเราก็เลยแบบอย่างน้อยๆแหละ เรามีสติปัญญาตรงนี้ เราเอามาแบ่งปันมันจะได้เกิดมูลค่าได้มากขึ้น ก็เลยเปิดเป็นคอร์สการเรียนรู้มาค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เปิดมา 2 ปีละ
ค่ะ
อืม
สอนมา 92 รุ่นแล้วค่ะ ผู้เรียนเนี่ยมากกว่า 200,000 ท่าน
โอ้โฮ
อืม
ใช่ ปกติจะเปิดสอนแบบเนี่ยตัวต่อตัวแบบนี้นะคะเป็น
อืม
อืม
คลาสใหญ่คลาสหนึ่งประมาณ 500 คน1,000 คน
ครับ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยพอมันเป็นโควิดอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่สามารถที่จะมาออฟไลน์เจอกันได้ละ ก็เปลี่ยน education มาไว้บนออนไลน์แทน เราก็จะเรียนผ่านมือถือเครื่องเดียวเลยค่ะ เรียนผ่านมือถือวันละ 2 ชั่วโมงที่บ้าน แล้วก็ปกติคอร์สนี้นะคะครูสอนทั้งหมด
อืม
5 วัน 5 ทักษะ ในการที่เราเนี่ยจะสามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปเปิดร้านค้าของเราบนออนไลน์ได้เลย แพลตฟอร์มมีอะไรบ้างที่ต้องใช้นะคะคอนเทนต์เขียนยังไง artwork ผลิตยังไง
อืม
แต่ทุกอย่างจะขมวดมาไว้บนมือถือเครื่องเดียว ไม่ต้องไปใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกอะไรให้ยาก แต่เราจะทำทุกอย่างขึ้นมาให้มันอยู่บนมือถือเครื่องเดียว เอาง่ายๆทรัพยากรต้นทุนที่แท้จริงที่คุณจะต้องใช้ในการทำออนไลน์จริง ๆ ใช้แค่มือถือกับอินเทอร์เน็ตทำได้แล้วค่ะ นี่คือคอนเซปต์ของคอร์สนี้คือเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ทีนี้แหละวิธีการที่เราจะตื่นนอนขึ้นมาจากเตียงเนี่ยเราสามารถทำงานได้เลย หยิบมือถือปุ๊บสามารถเปิดร้าน
อืม
เอาสินค้าที่เรามีค่ะ ไปวิ่งบนหน้าบ้านลูกค้าเนี่ยวันละ1,000 2,000บ้านเคาะประตูหน้าบ้านเลยเราไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ
อืม
ปกติถ้าเราไปเปิดร้านใช่ไหมพี่ไหมเราจะต้องนั่งรอลูกค้าน่าจะทั้งวันจะถึงไหม500 คน
อืมใช่
อืม
ใช่ไหมแต่เขาเรียกว่าเครื่องมือการตลาดบนโลกออนไลน์ค่ะ
ใช่
มันทำให้สินค้าเราสามารถวิ่งไปหาบ้านลูกค้าได้เลย1,000บ้าน 2,000 บ้านภายในไม่กี่นาที
ว้า
นี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนจะได้รู้ในคอร์สนี้ค่ะ
อย่างงี้ต้องเรียนยากไหม
แต่
ไม่ยาก
มี
ถามนิดนึงว่าอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะมองว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยใครๆก็ทำแล้วมันเริ่มตอนนี้มันช้าไปไหมคะ
โอ้ ใช่
อุ้ยไม่ช้าค่ะ
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนขายเยอะไม่ได้แปลว่าคนซื้อน้อยลง
อื
ยิ่ง
ม
อืม
ปัจจุบันค่ะ the new normal นะพฤติกรรมของคนเปลี่ยน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ซื้อค่ะ ไม่ได้ซื้อน้อยลงนะ
อืม
แค่เปลี่ยนที่ซื้อดังนั้น เราแค่รู้ว่าลูกค้าอยู่ตรงไหน หนึ่งสิ่งที่เราต้องรู้นะทุกคนเงินไม่เคยออกไปนอกโลกค่ะ เงินยังอยู่ในโลกเสมอ แต่เราแค่ต้อง
อืม
อืม
รู้วิธีคว้ามัน เพราะอินเทอร์เน็ตมันคือการคว้าเงินในอากาศจริงๆ
อ้อ
ดังนั้น 5 วันนี้ทุกคนจะได้เรียนรู้เรื่องนี้จริง ๆ ค่ะ ในการไปคว้าเงินในโลกของออนไลน์
ค่ะ
นะคะ ซึ่งคอร์สการเรียนรู้นี้ปกติครูเปิดอยู่ที่ 9,700 บาท
อืม
สอนมา 2 ปีแล้วนะคะ แต่วันนี้ก็มาพิเศษให้เลยนะคะ เดือนแห่งความรักสำหรับ People Show ในราคา 97 บาทเดี๋ยวคุณสแกน
อื้อฮือ
QR code ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวครูนะคะจะมีทีมครูพี่เลี้ยงที่จะคอยดูแลคุณด้วย
ค่ะ
support แบบตัวต่อตัวเลยหลายคนกังวลว่าเอ๊ะพี่จะสามารถเรียนได้ไหมเพราะพี่ไม่เก่งเทคโนโลยีเลย
นั่นน่ะสิ
อืม
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้จะมีครูพี่เลี้ยงประกบแบบ one on one นะคะ ให้เราเนี่ยสามารถค่อยๆเรียนรู้เสมือนจับมือทำแต่เรียนผ่านมือถือเนี่ยแหละที่บ้าน
อืม ค่ะ
ปรึกษาได้ตั้งแต่วันที่เริ่มต้นเรียนไปจนถึงวันที่เรียนจบ ถ้ากังวลว่าเราจะเรียนไม่ทันนะคะ
อืม
เดี๋ยวครูจะมีห้องกลุ่มปิดเรียนย้อนหลังให้คุณทบทวน
อืม
เดี๋ยวนะมี97บาทนี่คือเรียน5วัน
5 วันค่ะ
ตกแล้ววันหนึ่ง10กว่าบาทไม่ถึง 20
ใช่ไม่ถึง 20
เออไม่ถึง
โอ้
บาท
20 บาท
ถูกมากเลยแล้ววันหนึ่งเรียน2ชั่วโมง
ใช่ 2 ชั่วโมง
วัน
โอ
ค่ะ
แรกเรียนอะไรสมมุติไปแบบสมองว่างๆเลยทุก
้
อา
คนแบบต้องเคลียร์สมองให้ว่างก่อนอย่างเงี้ย
เปิดร้านก่อน
อา
วิธีการเปิดร้านเปิดยังไง
ค่ะ
วันแรกเนี่ยครูจะสอนการเข้าใจแพลตฟอร์มก่อนค่ะ ว่าวันนี้
อืม
เราเนี่ยจะเข้าไปอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเราจะต้องเปิดหน้าร้านยังไง
ค่ะ
ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดมูลค่าก่อนโดยที่ยังไม่ต้องไปเสียเงินกับมัน
อืม
หลายคนคิดแบบเอ้ยยิง ad โฆษณาต้องเสียเงินไม่ค่ะ
ค่ะ
มันมีวิธีการออร์แกนิกหลาย ๆ แบบด้วย ดังนั้นจะปูพื้นฐานให้เข้าใจคำว่าออนไลน์ก่อน
อืม
หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆอ่ะ Facebook Marketing เขาเล่นกันยังไง
อา
ไอ้ Facebook ที่เราใช้โพสต์กันอยู่ทุกวันเนี่ย
ค่ะ
อืม
ไอ้สร้างเงินกับมันยังไงเนี่ยวันแรกจะได้เข้าใจเรื่องนี้ก่อน
อืม อื
ค่ะ แล้วก็
ม
อืม
จะได้เข้าใจในเรื่องของการผลิตคอนเทนต์ artwork
ค่ะ
ชิ้นงานโฆษณาที่เราเห็นมันลอยไปลอยมา เอ๊ะเขาทำกันยังไงใช่ไหมคะ ภาพสวยๆที่แบบเห็นเมื่อไหร่เราก็ F ทันทีอะไร
อื
อืม
อย่างนี้นะคะสำหรับผู้ประกอบการที่มีร้านค้าอยู่แล้วนะ
ม ค่ะ
ที่เป็นร้านค้าบนโลกออฟไลน์นะคะ แล้ววันนี้อยากเพิ่ม channel บนออนไลน์ คุณสามารถมาเรียนคอร์สนี้ได้เลย แล้วก็เอาความรู้ทั้ง
อืม
5 วันไปต่อยอดเพื่อขายสินค้า
โอ
ค่ะ
เดี๋ยวครูจะมีการสอนวิธีการเขียนให้คนเนี่ย
้
คลิกสินค้าของเราด้วย
อืม
ส่วนใครที่ยังไม่มีสินค้านะคะ วันนี้สามารถมาเรียนรู้กับครูได้ คอนเซปต์ของคอร์สคือวันนี้เรียนรู้เพื่อสร้างอาชีพได้ด้วย
อืม
เรียนไปครูก็จะมีสินค้าใน dropship ถ้าคุณไม่มีสินค้านะคะ คุณสามารถนำสินค้าของครูไปขายได้เลย ก็คือแบบไม่ต้องสต็อกสินค้า
อืม
ก็เรียนไปทำไปจะได้เข้าใจว่าอ๋อเรียนอย่างนี้ เอาไปทำอย่างนี้ ได้ผลลัพธ์แบบนี้
อา อา
ลงสนามจริงค่ะมันจะเป็น
ค่ะ
เออ
เขาเรียก learning by doing doing by learning
อา
เรียนไปด้วยทำไปด้วยสร้างผลลัพธ์ไปด้วย
อย่างงี้มีแต่วัยรุ่นหรือเปล่าอะ
ไม่มีตั้งแต่ 17 ไปจนถึง
โอ้
72 เลยค่ะ
อืม
72ก็มาเรียน
72 นี่เดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวครูไปสอนต่อนั่งรอกันอยู่เลยตอนนี้
เดี๋ยว 72 นี่ 72นี่ต้องสอนเขาสร้าง Facebook ก่อนไหมคะแบบนี้
สอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกค่ะใช่สอนตั้งแต่ขั้นตอนแรก
อื ม
เพราะบางคนมาเรียน Facebook ก็ยังไม่มีนะถ้า 72เนี่ยไม่น่าจะมี
ใช่ เออ
Facebook อะ
มีนะมีบางคนมีแล้ว
อืม
อืม
แต่บางคนเนี่ยโทรเข้ามาบอกว่า แม่ไม่เป็นเลยนะมีแม่เรียนได้ไหมบอกแม่สบายใจเลยแต่ถ้าวันนี้มีไลน์ไหมโอเคมีเบอร์โทรนะ
อา ค่ะ อืม
มีอินเทอร์เน็ตนะมาเดี๋ยวพาสร้าง
อ
อื
ใช่ค่ะ
ื ม
ม
แล้วบางคนน่ะวัยรุ่นเนาะก็มาเรียนเพื่อที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่หาเงินเนาะช่วงที่เรียนไปด้วยก็หารายได้ไปด้วย
อืม
แสดงว่าเด็ก17ทำก็ได้
ทำได้
เด็ก15ทำอะไรอย่างงี้คืออายุน้อยเท่าไรยิ่งเริ่มเร็วก็ยิ่งดีเอาไปใช้กับธุรกิจของตัวเองก็ได้อย่างงี้เหรอ
ใช่ใช่เล็กสุดของมามีเนี่ย 17
ค่ะ อื
อ๋อ
อยู่สปป.ลาวเนี่ยก็มี
ม
ค่ะ
ใช่ค่ะเด็กๆเนี่ยเริ่มหาเงินแบบช่วยพ่อช่วยแม่เยอะนะคะแล้วก็วันนี้นะคะกลุ่มผู้ประกอบการหรือว่า
ค่ะ
พนักงานประจำเนาะที่อยากจะใช้เวลาว่างของตัวเองให้เกิดประโยชน์เนี่ย
อืม
2-3 ชั่วโมงหลังเลิกงานเนี่ยก็คือมาเรียนคอร์สนี้ได้
ค่ะ
เพื่อที่จะสร้างอาชีพเสริมกระเป๋าที่2อะกระเป๋าสำรองอะวันนี้มีกระเป๋าเดียวไม่พอละ
อืม
อืม
อ้อ
ใช่ค่ะหรือว่ากลุ่มวัยเกษียณนะคะที่วันนี้เนี่ยอยากจะแบบเขาเรียกว่าใช้เวลาอย่างมีคุณภาพมากขึ้นเนาะ
ค่ะ อืม
อืม
หลายคนก็แบบ สร้างอาชีพรองรับเกษียณกลุ่มนี้เยอะ
มีแล้วอย่างงี้พวกตอนนี้มันมีพวกแบบติ๊กที่เขาขายของใน
ค่ะ
TikTok เนี่ยมีสอนไหม
สอนโอ้
สอน
เฮ้ย
ยจริงๆว่าจะปล่อย
ตลาด
สอนด้วยเหรอ
ไปวันนี้
TikTok อ่ะโอ้โหคุณผู้ชมไหมเห็นนะโอ้ร่ำรวยจาก TikTok นะมีไปไหม
เออ
ไป TikTok นี่แบบทำคลิปนึงคนเห็นเป็นล้าน
มีไหม อยู่ใน 97 บาทไหมมี
ก็วันนี้ค่ะจริงๆอ่ะนะ5วันมันมี5ทักษะแต่ว่าตั้งใจมาให้กับ
อืม
People Show เลยวันนี้เดี๋ยวแถมให้อีก2คอร์ส
อืม โอ้โห
เป็น5วัน7ทักษะกันเลยวันนี้ในราคา97 บาทค่ะเดี๋ยวสอนให้ด้วยแพลตฟอร์มนี้
ค่ะ
TikTok Marketing
โอ้
นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่ใครๆก็เล่นตอนนี้และทำให้เราดังได้ชั่วข้ามคืนนะคะเทคนิคจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวทุกคนต้องไปเรียนในคอร์สนี้ค่ะสำหรับคนที่สแกน QR code เข้ามาตอนนี้นะทันนะคะ97 บาทแล้วก็ 100 ท่านแรกเท่านั้นนะคะที่จะได้รับครูพี่เลี้ยงห้องกลุ่มปิดไลฟ์สดและ
ค่ะ
TikTok Marketing แถมไปด้วยนะคะจะ add ไลน์ก็ได้ที่ @aec97 มี at ด้านหน้านะคะหรือโทร 0946694546 แต่ช่องทางที่เร็วที่สุดค่ะพี่ไหมคะให้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกน
อือหือ
QR code ที่หน้าจอได้เลยจะเร็วกว่าใช่ค่ะ
อันนี้เร็วกว่า
อืม
แล้วก็จะได้ทันในสิทธิ์100 ท่านแรกนะคะเพราะเดี๋ยวมีแอดมินรอเก็บอยู่ตอนนี้
อืม นี่แหละค่ะ
นะ
นี่เมื่อตะกี้เราเห็นทีมงานขึ้นภาพ
ใช่
ชีวิตดีๆอ่ะ
อืม
โอ้โห
ต้องมาดูกันสักหน่อยแล้วว่าเอ๊ะสมัยก่อนผู้หญิงคนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่เคยเกือบฆ่าตัวตายวันนี้วิถีชีวิตน่าหมั่นไส้ขนาดไหน
นี
ไม่เอาสิไม่อิจฉาสิใช่ไหม
่
อิจฉาสิดิฉันเห็นตั้งแต่รถคันขาวที่คุณขับเข้ามาคุณเขาขับเข้ามาจอดข้างหน้าแล้วค่ะคุณ
เออ
คุณค่ะรถคันขาวยี่ห้ออะไรคะคุณ
ขา ยี่ห้ออะไรคะคุณขา
ลัมโบกินี่ค่ะ
นี
โอ้โฮ
่
ลัมโบกินี่ต้องบอกว่าเป็นซุปเปอร์คาร์เนาะในฝัน
อืม
อืม
เป็นรถที่ไกลเกินฝันจริงๆจริงๆชีวิตเราที่เกิดมาแบบมันไม่มีต้นทุนเนาะ
ค่ะ อืม
เราไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะมาไกลขนาดนี้แต่คำว่าออนไลน์มันพาเราไปไกลมากๆจริงๆในเวลาอันสั้นด้วยค่ะทุกคนบางทีแค่บางครั้งเราไม่รู้วิธีการหาเงิน
อืม อืม
และเราไม่เข้าใจมันแต่พอเราเข้าใจมันอ่ะมันสามารถสร้างพลังทวีได้มากๆเลยกับคำว่าอินเทอร์เน็ตเพราะหนึ่งสิ่งที่ตกผลึกตั้งแต่แรกเลยคือเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คำว่าอินเทอร์เน็ตคือมันทุกอณูของอากาศอ่ะ
อืม
ที่มันมีอินเทอร์เน็ตอยู่มันคือพื้นที่ทำมาหากินของเราหมดเลยนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยหลายคนก็ไปมองไปเข้าใจผิดออนไลน์
อืม
ค่ะ
ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือเปล่าจริงๆมันไม่ได้ไกลและมันไม่ได้ใกล้นะทุกคนปัจจุบันนี้มันเป็นของในตัว
อืม ค่ะ
มือถือกลายเป็นอวัยวะส่วนที่33ที่เราตื่นมาแล้วเราหยิบมันเป็นอย่างแรกแล้ว
อืม
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะซึ่งวันนี้นะคะ97
ก่อนห้องน้ำอีก
บาทเท่านั้นนะคะคอร์สเรียนออนไลน์นะคะ100 สายแรกนะคะ @AEC97 นะคะ add ได้เลยหรือว่าสแกน QR code ได้เลยนะคะหรือว่าโทรได้ที่เบอร์ 0946694546 นั่นเองนะคะและชีวิตจะดีเหมือนหม่ามีส้มโอไปหาคำตอบเอาคุณผู้ชม <laughs> วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะหม่ามีหรือว่าครูส้มโอส่งออก AEC มากๆนะคะที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้เราขอบคุณนะคะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ พักโฆษณากันครู่เดียวครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ